โอเค เริ่มต้นเลยครับ จะมี KM Team ของเขาเองจะมี KM Team อยู่ นี่คือเริ่มต้นนะครับ ใช้คนประมาณ สี่ คน สี่ คนนี้ในที่นี้คือทำอะไรบ้าง คือคนที่จะเป็นคนเข้าไปประสานงาน แล้วก็ถ่ายทำ AccuLearn ตัวนี้ครับ แต่หลังจากที่เริ่มต้นไปแล้วเนี่ย เมื่อหน่วยงานอื่นๆเห็นแล้วว่า อ๋อ มันมันก็ทำไม่ได้ยากอย่างที่เห็น จากนั้นเนี่ยคอนเทนต์พวกนี้เกิดขึ้นโดยเจ้าของหน่วยงานแต่ละหน่วยงานเอง เพราะเนื่องจาก เอส ซี จี เป็นหน่วยงานที่ใหญ่ครับ เขาก็จะมีหน่วยงานลูกๆเต็มไปหมดเลย ตอนนี้ก็คือแต่ละหน่วยงานเขาก็ทำกันเองเลยครับ ถูกต้อง ใช่ครับ และอย่างของผมเองที่ผมบอกว่าไอ้ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ต้องเป็น เอส ซี จี เท่านั้นถึงจะทำได้ คือองค์กรเล็กๆอย่างผมก็ทำแล้วก็มีอย่างเงี้ยครับ อ่ะขึ้นไป เวลามีเซลล์เข้ามาใหม่ก็เข้าไปเรียนรู้ผ่านตัวนี้เลยครับ ไม่ต้องนั่งเสียเวลาผม training sales มาประมาณ เจ็ดแปด รุ่นเนี่ยผมพูดเรื่องเดิมกัน น้ำลายแห้งเลยครับพอเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ย อ่ะคุณเข้าไปเรียนรู้ก่อน ประเด็นของการเรียนรู้ที่ดีครับ คือเขาต้องเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน และมีคำถามสงสัยแล้วมาพูดคุยกัน ไม่ใช่มาแบบไม่รู้อะไรเลย แล้วเราก็พูดให้เขาฟังอย่างเดียว จบไปมันก็แค่นั้นครับ แต่ถ้าเขาได้เรียนรู้มาแล้ว แล้วได้มานั่งคุยกัน มาบอกไอ้พี่ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้ สายตาที่เขามองเราในแง่ของตอนที่อบรม ถ้าเขารู้อยู่แล้วเนี่ย มันจะ มันจะดูแล้วรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไร มีประสิทธิภาพมากกว่าในแง่ของการอบรมพนักงานนะครับ คือให้เขาเรียนรู้ก่อนที่จะมาเรียนรู้กับเราจริงๆครับ เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองก่อน มีท่านไหนไหมครับ หรือถามง่ายๆครับ ตอนนี้มีที่ไหนเริ่มทำ KM บ้างแล้วหรือยังครับ มีสักครับ ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆฟังและผมฟังหน่อยได้ไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ
กำลังจะเริ่มเท่านั้นเองครับ
ครับ
ก็คือว่ามันมีปัญหาว่าอย่างหน้าไซต์งานเนี่ยบางทีเอ่อปัญหาที่เคยเจอเนี่ย แล้วโฟร์แมนเคยแก้ปัญหาลุล่วงไปแล้วเนี่ยแล้วความรู้อันเนี้ยมันอยู่ที่โฟร์แมนคนนี้เนี่ย
ครับ
เอ่อเราก็ไม่อยากให้มันเอ่ออยู่ที่คนคนเดียว หรือเรารับโฟร์แมนเข้ามาใหม่เนี่ยก็ก็คือตอบปัญหาเดียวกันคือว่า
ครับ
จะได้มาแชร์ solution อันเดียวกันได้
ครับ
นะครับ
ของพี่นี่เป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับก่อสร้างอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช่ครับ
โอเค ซึ่งตอนนี้ยังยังไม่มีการทำจริงๆ แต่ว่า คิดว่าจะทำลักษณะนี้
คืออ่าใช่ครับ
โอเค ครับ ก็แล้วตอนนี้มี solution ยังไงบ้างครับ ที่จะไปหาโฟร์แมนคนนั้น แล้วจะทำให้โฟร์แมนคนนั้นถ่ายทอดเรื่องของ TACIS ออกมายังไงบ้าง
ก็ solution ผมคือมาวันนี้ครับ
โอเค คือยังยัง blank อยู่ถูกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นคือคือถ้าในมุมผมนะครับ ก็คือสมมุติถ้าโฟร์แมนทักษะของโฟร์แมนเราต้องดูก่อนว่าคนที่เราจะไปจัดเก็บเรื่องของ knowledge เนี่ยเขามี skill แค่ไหนในแง่ของการถ่ายทอด สมมติว่าเขาแบบโอเค ผมว่าโฟร์แมนนี่ก็น่าจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นอะไรอย่างนี้แล้วก็อาจจะให้เขาแบบเขียนเคสออกมา อาจจะทำเป็นลักษณะถ้าสมมติว่าใน knowledge นั้นทำเป็นเขียนเป็นบล็อกออกมา แล้วคนเข้าไปศึกษาแล้วเข้าใจ ก็โอเคจบ แต่ต้องดูด้วยว่าเข้าใจโอเคจบ แล้วน่าสนใจหรือเปล่า เพราะบางทีมันโอเคจบ แต่มันไม่น่าสนใจคนก็ไม่เข้าไปศึกษา ทีนี้อาจจะเป็นในลักษณะของเดี๋ยวนี้มือถือมันก็ถ่ายวิดีโอได้ อาจจะทำเป็นลักษณะสัมภาษณ์ นะครับ ก็คือทำเป็นลักษณะสัมภาษณ์โฟร์แมนคนนั้น แล้วก็จะมีเนื้อหาที่แบบ คล้ายๆเหมือนเป็นคอลัมนิสต์อย่างเงี้ยครับ เอาคนหนึ่งเป็นทีม KM ที่เซตขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ เข้าไปพูดคุยกับโฟร์แมนคนนั้น ซึ่งคุณสมบัติที่จะทำคนคนนี้ที่จะเป็นคนไปประจักษ์ความรู้ออกมาเนี่ย อาจจะต้องเป็นคนที่ดูแล้ว ผู้อื่นอยากที่จะคุยด้วยครับ <laughs> ครับเพราะไม่งั้นคงลำบากที่เขาจะอยากถ่ายทอดอะไรมา เพราะลำพังความรู้ของเขาเองผมมองว่าส่วนหนึ่งบางทีเขาเจอเขาก็อยากจะกักอยู่แล้วครับ คือคล้ายๆว่าเฮ้ยไม่อยากบอกนะ ถ้าบอกเดี๋ยวคนอื่นรู้เท่ากันหมด ไม่ไม่เจ๋งเนี่ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือความยากแล้วว่าเขาจะบอกยังไง แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาคนที่แบบ ดูแบบ friendly นิดนึง คุยกับใครใครที่อยากคุยด้วยหมดเนี่ยเข้าไป เขาก็อยากที่จะถ่ายทอดออกมา ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใน role model ก็คืออาจจะมีเรื่องของแรงจูงใจให้นิดนึงนะครับ เพื่อให้เขาคนอื่นๆเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราทำอย่างเงี้ย แล้วมันได้อย่างเงี้ย ในทางที่นี้มันเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของของรางวัลเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็น เขาเรียกว่าความภาคภูมิใจก็พอ คือบางทีในตัวของระบบเรามันก็จะมีเรื่องของเป็นทำเนียบกูรูครับ เป็นลักษณะว่า คุณเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านนี้ มันเป็นความภาคภูมิใจของเขาที่แบบโอ้โห เหมือนเวลาปัจจุบันเราเล่นเว็บบอร์ดเนี่ยเราจะเห็นเว็บบอร์ดนี่คุณเป็น อะไรนะนักเล่นบอร์ดชั้นเซียนอะไรเงี้ยนักโพสขั้นมือใหม่อะไรเงี้ยซึ่งไอ้พวกที่เป็นชั้นเซียนก็จะรู้สึกแบบโอ้โหกว่าจะเป็นเซียนได้นี่โพสมาแบบมือหงิกเหมือนกันนะนะครับคือคือนี่เป็นเรื่องของแรงจูงใจ
อืม
ครับก็จะเป็นลักษณะนั้น
นี้ต้องวัดด้วยด้วยด้วยจำนวนที่ approval ด้วยป่ะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะโพสต์
เต็มไปหมดเลย
อะไรขึ้นมาที่แบบ
เรามีโมเดลนี้ครับ
ใช้ไม่ได้
ไม่ทราบว่าเคยเข้าไปดูพวก Yahoo Answer หรือ Google Guru ไหมครับ คือคือ Yahoo Answer หรือ Google Guru เนี่ย ก็เป็นลักษณะเหมือนกับว่าเราไปถามอะไรก็ได้ครับ บนโลกนี้นะครับ อยากรู้อะไรไปถามบนนั้นเลย คนทั้งโลกเข้ามาช่วยกันตอบ ทั้งโลกเลยครับ แต่ไอคนที่ตอบอย่างที่บอกว่าบางทีตอบมั่วบางตอบถูกไม่ถูกบ้างเราจะรู้ได้ยังไง ตัวระบบจะมีเป็นลักษณะเหมือนเหมือนคนที่จะเข้ามา confirm ว่าเฮ้ยอันนี้ work อันนี้ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในองค์กรของเราที่คนไม่ได้เยอะขนาดนั้น ไอการ approve เนี่ยอาจจะเป็น ผู้ที่แบบ เขาเรียกอะไรมีความรู้นิดนึงอะครับ ที่จะเข้าไปกลั่นกรองว่าอันนี้โอเคนะ ในตัวระบบผมจะมีลักษณะว่า เราจะหยิบเอา knowledge ที่ที่ทุกคนเนี่ยวางไว้ตรงกลางเนี่ยแยกออกมาก่อนครับ ว่าอันนี้ work เพราะไม่งั้นมันมีคำพูดหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมตินะครับอันนี้ขอนิดนึงก็คือถ้ากระบือคุยกับกระบือครับ มันก็ได้กระบือครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกออกมาครับ คือคือไม่งั้นมันจะกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะเราไม่รู้คนบางทีคนบางคนคิดว่าไอ้สิ่งที่เขาทำอยู่มันถูกต้องที่สุด นั่นเป็นข้ออันตรายมากถ้ามันดันผิด เพราะเขาคิดว่ามันถูก แล้วเขาก็ทำสิ่งนั้นอยู่เป็นประจำ และดันไปถ่ายทอดให้คนอื่นอีก คราวนี้ ซวยกันหมดครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนั้น ทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่ที่อาจจะเป็นเคสที่แชร์ไว้ให้ฟังครับ สำหรับองค์กรที่คิดว่า เอ๊ะไอคนเก่งๆเราเนี่ยไม่ค่อยอยากจะแชร์หรอก อันนั้นจะเป็นปัญหาแน่ๆ พอดีว่าคลาสที่แล้วที่ผมมาอบรมไปครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนแชร์เป็นไอเดียที่ดีครับเขาก็บอกมาว่า โอเค มันเป็นเคสที่ของต่างประเทศ หัวหน้างานคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้เขาอยากที่จะ ขึ้นตำแหน่งนะครับก็เข้ามาคุยกับทางหัวหน้าเขาอีกทีหนึ่งหัวหน้าเขาก็บอกว่า โอเคถามง่ายๆเลยตอนนี้ถ้าคุณขึ้นไปข้างบน มีใครมาแทนที่คุณได้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีคุณก็ต้องอยู่ตรงนั้นตลอดไป ซึ่งพอ wording มันมาอย่างนี้ปุ๊บ คนคนนั้นเขาก็ต้องถ่ายทอดความรู้ของเขาไหมครับ ให้กับคนอื่นแหละครับ เพราะ ผมต้องการคนที่จะขึ้นมาแทนผม มันก็ต้องมีคนที่เก่งเท่าผมขึ้นมานะครับ จากแต่เดิมที่คนนี้แบบกักเลย คือ เราเก่งคนเดียวอะเรามีศักยภาพเต็มที่ เราจะลุยขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าท้าทายกว่า กลายเป็นว่าเขาต้อง คือวัฒนธรรมมันก็เปลี่ยนครับ แค่ใส่ process เข้าไปนิดเดียวทำให้คนอยากจะแชร์ออกมาได้ ครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นเรื่องของแบบมันเป็น trick ของ ไลน์ เอช อาร์ ที่เขาจะทำให้คนอยากที่จะแชร์เรื่องของ culture change อะไรพวกนี้ครับ คือองค์กรที่ทำเรื่อง KM เก่งๆเนี่ย ที่สำคัญก็จะมีกลยุทธ์ในแง่ของการทำ culture change ตรงนี้ได้ดี ครับ มีท่านไหนไหมครับ แชร์ได้ครับ